บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์คู่ระหว่างเชลซีเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้เนี่ย head to head พบกัน 10 นัดหลังสุดเป็นเชลซีที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อยครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานเชลซีที่เล่นในบ้านเจอกับบาร์เซโลนา7 นัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 1 มาฝั่งของเชลซี 10 นัดหลัง ผลงานเนี่ยพวกเขาชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับส่วนผลงานในบ้าน พวกเขาชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนฝั่งของบาร์เซโลนา10 นัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะ 6 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 ส่วนเกมเยือน พวกเขาชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 คือถ้าดูจากตรงเนี้ย ผู้เล่นบาร์ซ่าตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าดูจากเกมล่าสุดแล้วหลักก็กลับมาค่อนข้างเยอะนะครับ ลามินยามาล เลวานดอฟสกี้จะมีปัญหาก็คือในตำแหน่งกองกลางนะครับ ถือว่ามีปัญหามากๆไหนจะราฟินญาที่โอเคกลับมาแล้ว ดูจากสถานการณ์ตรงเนี้ย ถ้าเราดูจากตัวผู้เล่นนะครับ เชลซีดูดีกว่าหน่อย แล้วก็ถ้าดูจากสถานการณ์แล้วในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลงานของทั้ง 2 ทีมก็ไม่ถึงกับดีแล้วก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ ดังนั้นทั้ง 2 ทีมต้องการชัยชนะ แต่ถ้าดูจากตัวผู้เล่นนะผมว่าผมชอบ ตัวของบาร์ซ่ามากกว่านะครับ ได้นักเตะกลับมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยขอเชียร์ที่บาร์เซโลนาครับ เชื่อว่าน่าจะเฉือนชนะได้